จากช่วงล่างแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ มันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับสำหรับวันนี้มาพบกับ Toyota Fortuner นะครับคันนี้ทำสเต็ปโหลดมาแล้ว ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น ball joint นะครับ สีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลย สวยลงตัวและก็นิ่งมากด้วยครับ คันนี้นะครับลูกค้าทำสเต็ปโหลดมาแล้วก็ครบถ้วนครับปีกนกปรับองศาเอง โช้คเอยแล้วก็มีการอัปเกรดจานเบรกเป็นแบบเซาะร่องด้วยครับ ด้านหลังก็ทำสปริงโหลดมาเปลี่ยนโช้คมาแล้วด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นช่วงล่างก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ก็เซ็ตทั่วไปครับโช้คสปริงแล้วก็เบรก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมล้อเดิมครับ วันนี้เข้ามาติดตั้งครับตัว Z-Link จาก S.T.B Power นะครับเป็นรุ่น ball joint รุ่นท็อปสุดของเราเลย หลังติดเสร็จผมปรับโช้คลงด้วยอีก 2 เบอร์ ภายนอกเดิมครับ ลูกค้าบอกว่าภายนอกไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลย เน้นช่วงล่างแล้วก็เน้น performance โดยเฉพาะเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วคุณจะได้ความนิ่งมากขึ้น ความนุ่มมากขึ้น เดินทางไกลการโยกไปโยกมา การเจอคอสะพานรอยต่อดีขึ้น ใครนะครับรู้สึกว่าอยากใช้งานรถให้ดีขึ้น เปลี่ยนโช้คมาแล้วเปลี่ยนสปริงมาแล้วอาการยังไม่หายมา Z-Link ครับ ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน